สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามในทุกๆวัน ใน Talk in the Garden สำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 5 มกราคม 2564 นะครับ ผ่านปีใหม่มา 5 วันแล้วนะครับ ก็ เราคิดอะไรเราทำอะไรเรา สนใจอะไรนะเราเริ่มต้นอะไรกันบ้าง เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนรู้ตัวเราดีนะครับเพราะว่าเรามีความตั้งใจเรามีความมุ่งมั่น เราต้องการที่จะ ให้ ปีนี้นะปี 2564 นี้ เป็นปีที่รุ่งโรจน์สำหรับเรามากน้อยขนาดไหน ที่ผ่านๆมาผมพยายามที่จะสโคปกลับมาที่ตัวตนของเรานะพยายามที่จะพูดถึงตัวเราเองนะครับแทนทุกท่านที่ติดตามผมฟังผมเนี่ยนะครับทันทีที่ฟังผมหรือ คิดตามผมเนี่ยก็อาจจะคิด ไปในตัวของทุกท่านเองว่าตัวท่านเองคิดอะไรทำอะไรอยู่ เรา ได้ยินบ่อยๆนะครับว่าถ้าเราคิดอะไรนะฮะเรามักจะลงมือทำหรือว่าเรามักจะพูดสิ่งนั้นออกมานะครับแล้วเราก็จะมุ่งมั่นตั้งใจกับสิ่งนั้นหรือเปล่า ทุกคนนะครับมีสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำในแต่ละวัน ในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละ เดือนในแต่ละปีเนี่ย ไม่เหมือนกันนะฮะ มุ่งมั่นตั้งใจไม่เหมือนกันคิดทำไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่คิดสิ่งที่ทำนั้น จะสำเร็จมากน้อยขนาดไหนอยู่ที่ความเอาจริงเอาจังความตั้งมั่นตั้งใจการ โฟกัสหรือว่าการมุ่งตรงไปในสิ่งที่เราต้องการจะให้เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ หลายคนยังทำอะไรหลายๆอย่างนะครับโดยที่สเปะสปะนะครับไม่โฟกัสหรือว่าไม่มุ่งมั่นในสิ่งที่ต้องการที่จะให้เกิดขึ้นนะครับยกตัวอย่างว่าถ้าหากว่านักฟุตบอลนะไปมัวแต่ตีกอล์ฟไปมัวแต่ ทำกิจกรรม กีฬาด้านอื่นนะครับก็จะไม่ ชำนาญในการ เตะฟุตบอลหรือเล่นฟุตบอลนะครับ หรือว่าคนที่ทำงานทางด้านการบริหาร แต่กลับกลายเป็นว่าไปสนใจเรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของการ ไปหาความสุขความสำราญ หรืออย่างคนที่ทำงาน ทางด้าน ค้าขายนะครับแต่ก็ไปสนใจในเรื่องของ การพนันหรือว่าไปสนใจในเรื่องของ สิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการค้าขายอย่างเงี้ยนะครับมันก็ จะไม่ได้ มุ่งมั่นไปในสิ่งที่เราต้องการจะซื้อจะขายนะฮะอันนั้นก็เป็นตัวอย่างที่ ผมเก็บมาจาก ส่วนตัวนะครับด้วยนะครับในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละเดือนที่ผ่านๆไปเนี่ยเราได้มุ่งมั่นตั้งใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ เพราะฉะนั้น ถือว่าผมมาตอกย้ำกับทุกท่านนะฮะว่าถ้าเราคิดหรือเราพูดหรือเราสนใจอะไรเราก็มักจะทำในสิ่งนั้นๆซึ่ง หลายๆครั้งผมก็พยายามตอกย้ำว่าให้ระวังความคิดให้ระวังการกระทำของเรา อย่าลืมนะครับการกระทำหรือการ คิดการพูดของเราณเวลานี้จะส่งผล ให้กับเราหลังจากนี้นับตั้งแต่เวลานี้วินาทีนี้เป็นต้นไป ไม่มากก็น้อยนะครับในสิ่งที่เราเกี่ยวข้องด้วยเรา ยุ่งเหยิงด้วย ก็จะต้องเป็น ตัวเราเป็น เป้าหมายเป็น ผลลัพธ์ออกมาตามที่เราเกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างอีกง่ายๆนะครับก็การ คบกับบุคคลต่างๆในแวดล้อมใน สิ่งที่ เราได้พบปะได้ติดต่อได้พบเจอเนี่ยนะครับถ้าเราได้พบกับคนที่มีทัศนคติบวกเป็นผู้ที่ปฏิบัติ ในสิ่งที่ มีคุณธรรมหรือว่าในสิ่งที่ เป็นที่ประจักษ์นะฮะว่าจะสร้างความดีให้กับสิ่งแวดล้อมหรือให้กับสังคมเราก็จะ อยู่ในโซนอยู่ในกลุ่มของคนที่คิดบวกหรือว่าคิดในสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่ดีให้กับสิ่งแวดล้อมหรือให้กับสังคมอย่างนี้นะครับ หรือว่าเราคบกับคนที่มุ่งมั่นทำมาหากินนะครับคิดแต่จะหาทางที่จะทำยังไงให้ ประสบความสำเร็จหรือว่ามี รายได้นะครับแต่ก็ มุ่งมั่นในแง่ของในเชิงบวก ไม่ใช่ว่า หลับหูหลับตาทำในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรเพื่อที่จะให้ได้รายได้มาเท่านั้นแต่ก็มีคุณธรรมหรือมีความตั้งใจที่อยากจะเผื่อแผ่ให้สังคมด้วย นั่นแหละฮะก็จะเป็นสิ่งที่ อย่างน้อยๆก็เป็นการซึมซับให้กับตัวเราด้วยในการที่จะทำในสิ่งที่ คิดว่าเป็นประโยชน์ กับตัวเองและกับผู้อื่น ก็ฝากกับทุกท่านนะครับว่า เราต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อนนะครับ ถ้าไม่เริ่มต้นที่ตัวเอง อย่าหวังเลยนะครับว่า จะให้คนอื่นมาเปลี่ยนแปลงเราได้ เราต้องเปลี่ยนแปลงที่ วิธีคิดวิธีพูดวิธีทำของเรามุ่งมั่นตั้งใจ เราพบกันในวันต่อไปนะครับสวัสดีครับ